สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Around Ing นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Scum นะครับผมเป็น Scum PVE นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณ แซด สอง ตรงนี้นะครับเป็นจุดเดิมนะครับที่เคยสร้างบ้านไว้เมื่อ part ก่อนนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับตอนนี้ไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะครับเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับแต่เซิร์ฟที่แล้วนั้นมันรีนะครับผมทำให้ผมแบบ เซ็งนะครับก็เลยย้ายเซิร์ฟมาเล่นเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็คาดว่าเซิร์ฟนี้นะครับน่าจะเปิดไปอีกนานแหละคุณผู้ชมไม่น่าจะมีการย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ได้มาสร้างบ้านจุดเดิมนะครับแต่แค่สร้างบ้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีที่จอดรถอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปหาเรือกันนะครับบริเวณ เอ สี่ ตรงนี้นะครับนี่นะฮะตรงนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้พี่เจกก็ขึ้นไปรอบนรถแล้วผม ไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะไป ใกล้มืดแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้มันจะมืดหรือฝนมันจะตกนะเพราะตรงนู้นยังสว่างอยู่เลยเนาะ น่าจะเป็นว่าฝนจะตกหรือเปล่า อ่ะอ่าจะชนจะชน ไป
หลังหลังพุ่มไม้เป็นนี้กู
เออ นี่นะครับจุดที่จะไปก็ตรงนี้เลยนะครับนี่ คาดว่าน่าจะมีเรือ drop นะครับผมนะฮะ ไหนๆเล่น PVE ทั้งทีนะคุณผู้ชมก็อยากจะขับเรือเสพบรรยากาศนะครับผมนะฮะ ก็อยากจะเลยอยากจะมีเรือนะครับเอาไว้ตกปงตกปลาด้วยนะครับ ก็ขอให้เจอนะครับขอให้มันมี drop นะครับ ไป ฝนตกแล้วคุณผู้ชมนี่นะฮะ ฝนตกแล้วนะครับ เออแล้วมันก็กระตุกกระตุกอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม ขออนุญาตตัดไปตอนที่เราถึงบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าสมมติระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นผมจะกดถ่ายนะครับแต่ว่า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่กระตุกนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นไหมมันกระตุกนะครับ มันจะทำให้ผมนะครับปวดตานะครับแล้วก็คุณผู้ชมบางท่านนะครับอาจจะดูแล้วปวดตาด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เจอกันตรงนี้เลยนะครับ let's go โอเคนะครับผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงบริเวณนี้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมพยายามเอารถเข้าไปด้านในอยู่นะครับซึ่งผมคิดว่ามันต้องมีหุ่นยนต์อยู่แล้วแน่ๆนะคุณผู้ชมแต่ว่า จะพยายามจอดให้มันใกล้ที่สุดที่หุ่นยนต์จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็จะไปหาเรือเลยนะครับ ระหว่างทางเมื่อกี้ก็เจอเป็นตี้หนึ่งด้วยนะครับเขาเอารถไถมาที่นี่นะครับมาที่เดียวกับเราเนี่ยนะคุณผู้ชมไม่รู้เขามาทำอะไรนะครับน่าจะมาฟาร์มของนะฮะแต่จุดประสงค์เราก็คือหาเรือนะครับ ก็หวังว่าเขาจะไม่เจอก่อนเรานะครับแล้วก็หวังว่ามันจะมีด้วยนะครับ เออ อ้าวคุณขับเลาะมาออกมาข้างนอก
ยังอยู่ในนั้นอยู่เลย
อ่า อันนี้เป็นทางเข้าบังเกอร์ด้านบนแล้ว
ถ้านนเออกูรู้ละกูกำลังเล็งอยู่ว่าเผื่อถ้าไอ้นี่มันมาเราก็จอดไม่นี่แหละ
เออไว้นี่ก็ได้นะที่จริงอ่ะ เฮ้ยแต่รถมันไหลปะ
ไม่ไหลไม่ไหล งั้นขึ้นยอดไปหน่อยจะได้เห็น
เออ
อ่ะตรงนี้เลย
ไว้ตรงนี้ก็ได้ปะ โอเค เอารถไว้นี่แหละ
เข้ามา
เอ้ยเขามาเหมือนเราเลย
เออ
เขามาจ่อปืนใส่เราทำไมแต่ก็
มาดูกัน
อึ๊บ อืม เราวิ่งไปตรง เฮ้ย ผีระเบิดให้เขาเคลียร์ให้ก่อน <laughs> เราให้ผู้เล่นอื่นเคลียร์ผีระเบิดไปให้เลย เอ้ย เราลงนี้เลยได้ปะวะ
ได้
ฮะ
ลงตรงนี้เลยก็ได้
เออ เนี่ย ค่อยๆถลายลงไปนะ
ไม่หมายถึงมึงจะเดินลงไปเหรอ
เออ เนี่ย เดินลงไปเลยเนี่ย กูเดินลงมาแล้ว ไม่รู้จะลงไปถึงเปล่า โอ้โห เจ็บ เจ็บ ค่อยๆ ค่อยๆลง อ่า กูถึงน้ำแล้วอะ ลงน้ำไม่ได้อะ ถ้าลงน้ำเจอฉลามแน่นอน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวหาทางลงใหม่ หรือจะไปทางปกติดีวะ <laughs>
รู้แต่กูเห็นคนหนึ่งแม่งป้วนป้วนเปี้ยนอยู่ตรงรถเรา
เหรอ
อืม
เขาจะไขหรือเปล่า เฮ้ย กฎ เซิร์ฟนี้เขามีค่า มีกฎห้ามสะเดาะรถไหมอ่ะ
อืม
เออ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับ คือเซิร์ฟนี้เขามีกฎนะครับ ห้ามสะเดาะรถ ห้ามอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วกูเจอไอ้แน่นว่ะเตี่ย
จริง
ฝันแม่ง <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตี่ยเตี่ยโทษโทษโทษโดนมึงใช่ไหม
กูว่ากูว่าแล้ว
กูเห็นเลือดสาดอยู่ อือ มึงวิ่งเข้ามามุมนั้นพอดีอ่ะ เรียบร้อย
เออมันต้องของเรา
พันแผลก่อนไหมมึงอ่ะ พันแผลก่อนไป
ไปหาผ้าพันเอาที่นี่
ไปไป เราวิ่งไปตรงท่าเรือกันเลยดีกว่า เผื่อเจอเรือ เหมือนเขาก็พยายามจะวิ่งไปตรงนู้นนะ
อืม
วิ่งจ็อกไปดีกว่า
ไม่เขาไม่น่าก็อย่างที่มึงบอกอะเขาจะเอาเรือไปไหม
ใช่ <laughs> คือกูว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องมีเรือ เพราะบ้านเขาอยู่บนดินแบบไม่มีทะเลล้อมรอบเลย ก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเขาเอาเรือไปเขาจะได้ เขาได้เรือไปเขาจะเอาไปทำอะไร ถ้าเป็นกูกูคงไม่เอาอะ
อืม
กูถึงสร้างบ้านริมน้ำไง เพราะอยากได้เรือ
เออถ้าเป็นกูกูกูได้เรือมากูไปอยู่เกาะเลย
ก็น่าสนใจ
มึงมึงดูแซดสี่ขวาบนอ่ะเกาะโคตรสวยมีพื้นที่ให้ฟาร์มเล็กน้อยด้วย
เหรอ เออ
มีลานจอดจอดเรือให้พร้อมแหงนออกมาสีขาวๆด้านซ้ายบน
ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เจอ ยังไม่เจอหุ่นยนต์ แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็สปอนมั้ง ไม่มีหุ่นยนต์อย่างนี้หรือว่ามันยังไม่มีคนมาวะ เย็ดแม่แต่กูเจอ Zombie ระเบิดวะเตี่ย มึงมีปืนไหม
เอาอะไรปลาใส่มันก็ได้
กูมีมีดเล่มเดียวเนี่ย
เอาปล่อยมันไว้งั้นอะไปฟาร์มที่อื่น
มีกี่ตัววะเนี่ยเชี่ยหลายตัวอยู่นั่นน่ะ ไปเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปตรงนู้น
กูดูแค่ในน้ำอะไม่มีเรือคือกูไม่ฟาร์มเลย
มันอยู่ด้านหน้ามันอยู่ด้านหน้าดูในน้ำจากฝั่งนี้ดูไม่เห็น
ใช่กูอยู่ในกูอยู่ตรงฝั่งท่าเรือละ
พยายามวิ่งจ็อกอยู่ พักก่อนพักก่อน เหนื่อย โอเค เดี๋ยวจะวิ่งไปท่าเรือ เผื่อมี ไอบี้ระเบิดได้วิ่งหนีได้ มันนอนอย่างงี้มันอ้าปากกินน้ำได้ไหมวะ ตัวกูหิวน้ำเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปวิ่งวิ่งวิ่งยาวๆ โอ้ย Zombie ไอ Zombie ธรรมดาไม่กลัวหรอกกลัวไอ Zombie ระเบิดนี่แหละ เฮ้ยมาแล้ว มามึงจะมากี่ตัวก็มาเหอะแต่อย่าเป็น Zombie ระเบิดแค่นั้นละพอ เอาเอาเอา โหตลอดเลยว่ะเตี่ยกูเปิดประตูไอ้ ไอ้นั่นเล็กๆที่ไรกู ล่วงตลอดเลย
เอาตัวไปเบียดประตูอะประตูกำลังเปิดอยู่อะ
มันเปิดเข้าข้างในนะไม่ได้เปิดออกข้างนอก
ไม่รู้แต่กูว่าไม่เป็นนะ ทั้งเปิดทั้งปิด
โอ้ Zombie ระเบิดอยู่ข้างหน้ากูเลยว่ะเตี่ย
ต้องให้จัดการ
ไม่มีปืนกูมีแต่ปืน flare เดี๋ยวพยายามหาปืนก่อน เอาอะไรเฟี้ยงใส่มันเอาดีกว่า ได้ไหมวะ มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยเตี่ย
ตรงชื่อกูอะ
อืมอ๋อเห็นชื่อมึงละ
กลับไปอีกทีเขาผลักรถคว่ำลงน้ำ
เออ มันจะเห็นกูไหมนะ เฮ้ยใกล้มากไอสัตว์ใกล้มาก
ลวดหนามนี่ต้องใช้เยอะ
เอ้ย มันไม่เห็นกูอะแต่ระเบิดทำงาน โอเค งั้น มาเลยไอ้หนู มาเลย ตามมาเลย ตามมาเลย อ้าว มันหายไปเฮ้ย <laughs> Zombie งง Zombie หากูไม่เจอ อื
ไอ้พวก
ม ไม่เจอเรือเลยวะ
ไอ้พวกนั้นเขาจะไปฟาร์มใต้เรือดำน้ำไอ้เรือดำน้ำ
อะไรนะ
ไอ้พวกนั้นจะฟาร์มอยู่ใต้เรือดำน้ำ
น่าจะ โห ไม่เจอเรือเลยว่ะ ถึงเจอเรือตอนนี้ก็ไม่กล้าไปอ่ะ เรียบร้อยระเบิด ถ้าเจอเรือตอนนี้กูก็จะแค่เอาล็อกใส่ไว้ มา มึงมา พวกมึงมา มีกันกี่ตัวมึงมาให้หมด มา เออ มา วิ่งมา อึ๊บ จะเจอไหมเนี่ยเรือเนี่ย อืม นอนพักก่อน อึ๊บ ไม่เจอเนาะ
ก็ไม่มี ใช่ไหม
อะไรวะ อุตส่าห์มาถึงนี่ จะไม่เจอเรือให้กูจริงๆไงฮะ Zombie และโดรน อ๋อ โดรนเงิน มีไหมเอ่ย มีเรือสักลำหนึ่งไหม ไม่มี มีแต่ Zombie อื้อ อ่า อื้อ อื้อ หน้าแหก อีเจ อีเจ มึง อื้อ
ใครเขายิงใครเขายิงปืนวะ
กูไม่ได้ยิงนะ เขาน่าจะเขี่ย Zombie ด้านล่างมั้ง
อืม
ไหนๆก็มาแล้ว ค้นของดูสักหน่อย ไม่ค่อยมีอะไร เอ้ย มี มี มีของดีนิดนึง น็อต อืม เจอปั๊มเรือนะ แต่ไม่เจอเรือว่ะเพื่อน
ใช่ปั๊มเรือมีหลายที่
อืม เหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ย่านการค้าตรงเนี้ย เหมือนเป็นท่าเรือ ท่าเรือที่แบบว่ามีของมาส่งอะ จากต่างประเทศอะไรเงี้ย จากจีนอะไรพวกเนี้ย มา อื้อ อื้อ ทหารก็ไม่รอด อื้อ ตาย เจอกระเป๋าอีกแล้วเตี่ย
อืม
กูไม่เอาไปแล้วนะ
ก็ไม่ต้องไปแล้ว
เยอะมาก ไฮกิ้ง สีน้ำเงิน เยอะ เยอะจริง ก่อนหน้านี้คือผมกับพี่เตี่ยไปฟาร์มกันนอกรอบมานะครับ คือเจอไอ้กระเป๋าไฮกิ้งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมประมาณ สี่ห้า ใบได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ คือเจอเยอะมากนะครับ ก็ใบที่ผมสะพายด้วยแหละ ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านอีกจำนวนหนึ่งนะครับ เออ ตรงนี้ไม่มีเรือ ไป เฮ้ย เจอผู้เล่นคนอื่นวะ สองคน นี่ถ้าเป็นใน PVP นี่มาเดินสวนกันอย่างนี้ไม่ได้นะ ฆ่ากันตายก่อน ไป เขาน่าจะค้นไปหมดแล้วมั้ง ของโซนนี้ จุดสี่ห้า โอเค ในนี้แม่งมืดตึ๊บเลยวะเฮ้ย
ถ้าเป็นตอนช่วงเย็นๆนะตอนนี้
น่าจะ ปั๊บ เสียงใครกรี๊ดวะ มีไหม Zombie ไม่มีได้เยี่ยงไร โอเค toolbox ก็ยังดีวะที่มี toolbox
มึงพ้นตอนนั้นไอ้นี่หมดแล้วใช่ไหม
โซนไหนโซนไหน
ไอ้ฝั่งท่าเรือฝั่งนู้นนะหมดแล้วใช่ไหม
อ่าถามว่าละเอียดไหมไม่ได้ละเอียดหรอกแต่ก็ คร่าวๆก็ค้นหมดแล้วแหละ
คือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคนอ่ะ คือให้ดูดูเรือเฉยๆอ่ะ
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีเรือ
ดูหมดแล้วใช่ไหม เอากูวิ่งกลับไปรอที่นน
ได้ เอ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยแป๊บนึงค้นจะเสร็จละ ก็มันไม่มีเรือนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพยายามฟาร์มของเท่าที่ฟาร์มได้นะครับตรงนี้นะฮะ ก็คงไม่ได้ ฟาร์มเยอะอะไรมากมายหรอกคุณผู้ชมก็ เอาแค่ในนี้แหละคุณผู้ชมนะฮะ เพราะว่าเราพอมีของเยอะแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ มีของอยู่บ้างนะครับ ก็จะเอาแค่ พอใช้นะครับ ด้านบนมีอะไรไหมเอ่ยไม่น่ามีไปดีกว่า โอเคน่าจะค้นเท่านี้แล้วกันคุณผู้ชม ผมจะเปิดประตูไว้อย่างนี้นะครับเขาจะได้รู้ว่าค้นแล้วนะครับเขาได้ไม่เข้าไป มีน้ำใจกับเขา เออ น่าไม่มีอะไรไปดีกว่า อืมพระอาทิตย์ตก ท่ามกลางสายฝน โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มา
เปิดแบบดูแป๊บ
regroup กับพี่เตี่ยที่รถแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังไปบริเวณ ซี สี่ นะครับเพราะว่า จุดนี้ไม่มีเรือนะครับจุด ซี สี่ ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับแต่ก็อยากจะลองไปดูนะครับถ้ามีก็ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ซี สี่ เลยนะครับผม let's go โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมเจอ เอ ที วี คันหนึ่งนะครับ ก็เลยให้พี่เตี่ยขับนะ เพราะพี่เตี่ย skill advance นะครับ ขับรถนะ ผม medium นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะพยายามขับเพื่อไปหาปั๊มน้ำมันนะครับ เออ แล้วมึงเจอปั๊มน้ำมันปะเตี่ย
มีทางอ่ะว่าต้องรีบหาโรงรถแล้วก็หาน้ำมันมาถ่าย
อ๋อ อ่า ลองดูไป กูตามมึงเลยแล้วกัน
เจอกันที่หมู่บ้านด้านหน้านี่แหละ
อ่า ได้ ก็คือเนี่ยคุณผู้ชมพอผมขับเองมันไม่เป็นนะครับ มันไม่เป็นกระตุกกระตุกนะครับ แต่ถ้าผมนั่งแล้วพี่เตียขับนะมันมันเป็นนะฮะ
แล้วตอนนี้มึงก็เห็นตัวกูกระตุกแทน
เออ ตัวมึงกระตุก
ใช่ไหม
กูจะพยายามไม่จ้องมึง กูจะจ้องทางธรรมดาทั่วไป
ไปลงรถเยอะอยู่ที่นี่
โอ้ตรงนี้นี่ ไกลจากบ้านมากเลยนะครับ
เออเนี่ยมีโรงเนี้ยโรงเนี้ยเป็นไอ้นี่ประตูเดียวล็อก
นี่คือ ประตูเดียวใช่ไหม
อืม
มึงไม่ดับเครื่องก่อนวะเดี๋ยวก็หมด
น้ำมันไม่ลด
เจอ car repair อีกแล้วว่ะ
กูล็อกไว้เออเอามา repair นี้ฟรีซะเลยปะแจมแจม
เออเอาไป repair ไหม
ได้ได้ repair เลยเอ้ยเดี๋ยวกู repair เอาไปวาง
เออ มึงมึง มึงอะต้อง repair เพราะว่า skill
เอาไว้ในรถ
Engineer Advanced ผมอัพมาสายเป็ดนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอาจจะงงว่าสายเป็ดคืออะไร คือทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ แต่ไม่สุดสักอย่างนะครับ เฮ้ยเตี่ยมึงมาเอาในรถไป มันจะมี สิบสองทับร้อยกับ สิบแปดทับร้อย เอาไปก่อน เพราะอันสุดท้ายที่เก็บมานี่มันได้ เก้าสิบเจ็ดทับร้อยเนี่ย
มากไอ้ที่อยู่บนรถอะแป๊บนึง
ลองลองเก็บดู เดี๋ยวกูลองไปหาเพิ่ม เผื่อเจอโรงรถ
ถังน้ำมัน
เจอถังน้ำมันยัง
อย่างอย่างหาถังน้ำมันเนี่ยหมายถึงเฮ้ยเราต้องเติมสองคันเลยนี่หว่าใช่ไหม
ใช่
ถ้าแถวนี้มี
ถ้ามึง ถ้ามึงถ่ายจากรถกูไปก็ถ่ายได้แค่ไปถึงปั๊มน้ำมันอ่ะ
รอบหนึ่งอ่ะเออก็คือให้ถึงนะปั๊มน้ำมันทั้งคู่อะ
ใช่ใช่ให้ถึงแค่ปั๊มอ่ะเป็นพอ
ถังเดียวแค่นั้นแหละ
เย็บ เอางี้ดีกว่าเตี่ย เดี๋ยวเราเอา เอ ที วี อ่ะ จอดไปที่นี่เว้ย แล้วก็ล็อก ล็อกโรงรถไว้ ให้มันอยู่ในโรงรถนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้านะคุณผู้ชม คลิปหน้าผมจะไปเมืองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะพยายามไปหาเรือบริเวณตรงไหนไม่รู้ที่พี่เตี่ยบอกอาจจะมีนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีนะ ผมจะเอารถกระบะนะครับ กลับมาจอดไว้แถวๆนี้แหละคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ล็อกโรงรถไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ ที วี ก็จะล็อกไว้ที่นี่แหละคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยว part หน้าผมจะไปฟาร์มในเมืองนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้อ่าถังน้ำมันนะเตี่ย เนี่ยน่าจะได้ถังน้ำมันแล้วเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันมาถ่าย
ถ้างั้น ว่าไปหาจอดแบบแหละไม่ต้องจอดในโรงรถหรอก
ฮะ
ล็อกในโรงรถกลัวไอ้นี่เขาบ่นอีกแม่ง
บ่นว่าอะไร
แอดมินแม่งชอบบ่น
บ่นว่าจอดในโรงรถเหรอ
จอดในรถที่ฟาร์มอะไรเงี้ย
อ๋อ เอ้ย ตรงนี้มันก็ไม่ใช่ที่ฟาร์มใหญ่นะ
ใช่มันก็เป็นที่ฟาร์มอะแหละ
เหรอ
เอองั้นเดี๋ยวไปหาที่จอดไว้
อืม เอางั้นก็ได้
นี่เลยตรงนี้เลย
ตรงไหน ไอ้เหี้ยกูว่ากลับมาอีกทีหายแน่นอน
ไม่หายหรอกโคตรเนียนอ่ะ
อ่าแล้วแต่มึง
ถ้าหายก็ช่างแม่งอ่ะไป ดูรถคันอื่นดีกว่า
อ่ะมึงมาขับ
เนี่ยเป็นกูกูยังมึงไม่เห็นปะมองอยู่เนี่ย ขับผ่านก็ไม่เห็นดู
อ่าฮะไม่รู้กูไม่กล้าพูดตอนนี้หน้ากูเทาอยู่ เรื่องนั้นไม่เพิ่มเลยนะผมพัน ผมพันด้วยว่านหางจระเข้ไปแล้วนะคุณผู้ชมแต่มันไม่หายนะครับมันไม่หายนะฮะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงใกล้ถึงอย่างว่าเตี่ยจุดที่มึงบอกว่าน่าจะมีเรือ
ตรงเนี้ยจะเป็นพวก บึงละเป็นคลองเล็กๆหน่อย
อ่า อ่า
เนี่ย
ก็อาจจะมีใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยว
ด้านหน้าเนี่ยแหละ
ไม่ต้องตัดหรอกเอออยู่ด้านหน้านี้เอง ไปผมจะกด เอ็ม ไว้งี้นะคุณผู้ชมพยายามอย่าไปจ้องตรงด้านข้างงี้นะมันจะ กระตุกแบบตึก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 นะครับผมนะฮะดูตรงจุดแดงๆนี่ไว้เนี่ยมันจะได้ไม่มึนหัวนะครับผมก็ทำอยู่นะครับ เออ
ไม่มี
เออไม่มีจริงๆด้วยไปลง อ้าวกูเนี่ยต้องลง
ซากเรือ
มีแต่ซากเรือเอ้ยเอาซากพวกนี้ไปซ่อมไม่ได้อะ
เออ
ใช่ไหม
แบตเตอรี่ใช่
เอ้ยกินน้ำได้ด้วยกินน้ำ กินน้ำ กินเอา
เอาไปสำรองไปใส่ในรถเผื่อแม่ง
แบตอะไรแบตรถยนต์นะนะ กินน้ำก่อน
เออเนาะ แม่งไม่มีสบู่นี่หว่า สภาพโคตรสกปรก
อืม สรุปตรงนี้ไม่มีใช่ไหมเรือ
ใช่ตัวนี้ไม่มี
ไปไปดูจุดต่อไปกัน จะวิ่งไปหรือจะเอารถไปรถไปดีกว่า
ไป
ไปขับไปเลยเพื่อน อยู่หลังกระบะมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมวะ ไม่น่าต่างเนาะ <laughs> ไม่ต่าง
นี่เราจะลองขับไล่ดูของ
เออลองขับไล่ดูก่อนก็ได้เผื่อมีนะ
อ่า
โหแต่กระตุกว่ะฝากมาดูด้วยแล้วกัน
ได้ อุ้ยแต่ถ้าได้ของตรงนี้มึงก็ต้องขับเกินไกลมาก
ใช่ไกลมากต้องมีน้ำมันอย่างน้อยแบบ สามสี่ ถังอะพอจะถึงบ้านอะบ้านเราอยู่แซดสองนะเว้ยอย่าลืม โหเชี่ยอย่างไกลเลย <laughs> ไม่เจอว่ะ โอ้โห
เอ๊ะ
รถ
ตรงนั้นมันเป็นซากเลยวะ
ลองดิลองไปดู
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มี ไปค่อยๆขับไป ฝึกชนดีแล้วชนดีแล้ว
บ้านใครบอกว่าไม่ใช่
ไม่รู้กูกด เอ็ม อยู่ ไม่น่า ไม่น่ามีอะไรละ เรือเรือ
เห็ดแดง ซากหิน
เห็นแต่สะพานด้านหน้า
เนี่ยมันจะถึงเมืองแล้วเนี่ย
เฮ้ยด้านขวานี้มันปั๊มน้ำมันปะวะเตี่ย ตรงถนนขาวเห็นปะ ที่มันมีเส้นส้มๆอ่ะ ลองดูดิ
ไม่แน่ไม่แน่ใจนะ
เออไม่รู้ใช่เปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราไปที่นู่นแหละแล้วก็เอารถจอดไปนู่นเลยก็ได้
ล็อกใช่ไหม
ไม่เจอว่ะเซ็งอ่ะแล้วแต่อย่างน้อยเราก็เจอ เอ ที วี คันหนึ่ง
อืม
เออจะมาหาเรือเจอ เอ ที วี แทนนะคุณผู้ชมนะครับ
นี่ไงใช่ เอ๊ะ มึงจะไปด้านล่างนู้นใช่ไหม
เออมันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ปะ
อืมมันเป็นเมืองเนาะ แต่ว่าในเมืองอ่ะมีปั๊มน้ำมัน
อ่าในเมืองมีแน่นอนแหละ แต่ว่าไอเนี่ยมีอะไรไหมมีรถทงรถไถบ้างไหม ไม่น่ามีเนาะ
ต้องไล่ดูเอา น่ะไอ้ตะกี้ยังเกิด เอ ที วี เลยลองค่อยๆดู
อืม โอ้โอ้กูพยายามแบบเพ่งมากมันกระตุก โอเคกูไม่ได้ดูแล้วนะ
ไม่ เออไม่มี
มีไหมไม่มีใช่ไหม โอเคงั้นหาที่จอดรถเลยก็ได้เพื่อน
เนี่ยด้านหน้าด้านบ้านนี้มันมีกี่ประตูวะนี่เราตรวจ
อืม Zombie
ประตูเดียวแน่นอน
ไหนประตูเดียววะ อ๋อไอเนี่ยนะ เออน่าจะประตูเดียว ขับชนแม่งเลย
มันไม่มี damage เนี่ยไม่มันไม่เร็วพอ
<laughs> เออมีคนมาฟาร์มไปแล้วด้วยนะ ไป เดี๋ยวผมนะครับกับพี่เตี่ยนะครับจะเอารถนะครับจอดไว้ด้านในนะครับด้านในตรงนี้นะฮะนี่นี่คุณผู้ชมตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นมายุ่งกับรถเรานะครับแล้วก็จะ ขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะ ไปอยู่ตรงโซนนี้นะครับนี่นี่นี่ไม่ใช่ไปอยู่คุณผู้ชมไปฟาร์มนะครับไปฟาร์มโซนนี้นะฮะ น่าจะมีของให้เยอะพอสมควรนะครับเช่นพวก ที่ตกปลานะครับอะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะลองไปดูนะครับส่วนเรือนะครับก็น่าจะเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ค่อยเจอนะครับแล้วค่อยมาขับเล่นกันดีกว่านะคุณผู้ชมนะครับ โอเคตอนนี้พี่เตี่ยกำลังถอยเข้าไปนะฮะ ชนเอาไม่ชน อ่ะชน <laughs> มันพ้นป่าวะ
ไม่ได้
เหมือน
มันพ้นกูเคยจอดอยู่
เหรอ
อืม ต้องเสียงหน่อย
พ้นไหมเหมือนหน้ามันเลยอยู่ปะ หรือมัน
ประเด็นคือมึงมึงลงได้ไหม
กูลงได้
มึงลงตอนกูลงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิดได้ปิดได้
ไปยังไงก็จบ
โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับปิดตรงนี้กันเลยนะครับตรงบริเวณ อ่า ซี สี่ ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยว part หน้านะครับจะไปตรงนี้นะครับตามที่ได้บอกไว้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมกับพี่เตี๋ยก็คงจะต้องขอตัวลาไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับหรือใครใจดีนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับพี่เตี๋ยด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไปก่อนนะครับ <laughs>
บ๊ายบาย